หวัดดีสะ girlfriend เปลี่ยนไป <laughs> girlfriend เปลี่ยนไปทำไมหน้าดู คุ้นๆจังเลย นะก็โอเคเอานะครับเสียงกราฟผม newzkung และผมนี่อยู่เกม Friday Night Defending เหรอ Defending <laughs> อันนี้เป็นการปรับปรุงแบบว่าเป็น full option นะผมทั้งเกมเลยทุก week นะผมที่เราเล่น6 week ได้จะมีกราฟิกเปลี่ยนไปแล้วก็เพลงน่าจะเปลี่ยนไปบ้างอาจจะมีเปลี่ยนไปบางส่วนเองนะผมแล้วก็ตัวละครก็คือกลายเป็น Phoenix Wright นั่นเองนะผมทนายเทพเมพขิงๆนั่นเองนะครับผม เอาว่าวันนี้ก็จะมาลองว่าเล่นโหมด hard ไปเลยกันผมผมมั่นใจตั้งแต่แล้วที่ผมเล่น hard จนผ่านหมดแล้วและคิดว่าวันนี้ผมน่าจะ hard ลุยได้นะผมกับทุกเพลงที่วันนี้จะเจอกันนะผมมาก็ไป background ข้างหลังนี่มันเป็นตัวทนายไปเลยคล้ายๆกันนะคล้ายๆ Phoenix Wright กันนะผม น่าใช่ปะใช่ใช่ใช่เป็นทนายแทนนะนี่ไงอ๋อ อันซ้ายมันวอนคาม่านี่นะ ก็คือทุก week จะมีการปรับปรุงตัวละครเปลี่ยนไปไหมแล้วข้าวพอนะผมผ่านๆเร็วๆนะโอเคเราจะมาลองเล่นนั่นแหละเพลงพวกนี้แล้วก็มาลองดู reaction ในเกมแล้วก็เล่น hard อะไรกันหนมดูว่า Phoenix Wright จะร้องเพลงประชันกับศัตรูผ่านไปได้หรือไม่ในหนมสารไม่เข้ามาแล้วหนมโอ้ฉันไม่ต้องแล้วเรามาทำการร้องเพลงกันดีกว่าหนมมา โอเค มาว่าจะเป็นเพลงเก่าด้วยนะผมแต่เป็นการแก้แค้นที่ผมเคยผ่าน hard ในหนมผมก็จะลองแล้วเนี่ยวันนี้นะผมด้วยโอเค ซึ่งผมคิดว่าผมมั่นใจแล้วที่ผมผ่านมาทั้งหมดประสบการณ์ผมมีทำให้ผมรู้แนวทางแล้วก็จับหลักได้นั่นเองนะผมด้วยตอนนี้กลายเป็นแบบว่า Phoenix Wright กำลังร้องเพลงเพื่อจีบ miles edgeworth ในหนมโดยที่แข่งกันแย่งกับพ่อหนุ่มชั่วร้ายข้างซ้ายก็คือเป็น แมนฟริดวอนคาม่าหนุ่มตัวร้ายในภาคแรกๆนั่นเองนะผมตูฝั่งอัยการที่ชั่วร้ายนะครับผม ดูตอนตัวละครเราร้องเสร็จแล้วก็จะแบบชูนิ้วด้วยนะแบบเทพครับเทพ <laughs> น่ารักว่ะโอเคผมก็เคยเล่น Phoenix Wright มาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เวอร์ชันเก่าๆแล้วก็มีเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่งออกใหม่ปรับปรุงมาเมื่อหลายปีก่อนนะผมเป็นเอามาไลฟ์ทั้งภาคแรกเอามาเล่นใหม่ด้วยแล้วก็เคยเล่นแบบ original ภาคแรกด้วยนะผมแล้วก็รวมถึงภาค2ที่เคยไลฟ์ใน Facebook ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วภาค3ไม่เล่นอาจจะเห็นอย่างนี้คิดถึงมา <laughs> พอได้เห็น mod ใน YouTube นะผมเป็น mod ตัวนี้ที่เขา review มาก็เลยโหลดมาเล่นนะผมเพราะว่าสนใจเห็นกราฟิกมันแบบน่าสนใจดีแล้วก็เป็น full week ได้ไงนะผมรวมถึงผู้อยากแก้แค้นเพลงเก่าที่ผมเคยพลาดโอเคสมัยที่เล่นไอเนี่ยไอตัว hard เก่าที่เคยพลาดนะผมด้วย นะ โอเค สมาธิกันนะผมว่าผมถ้าเกิดผมไม่ หลุดสมาธิจากการพูดมากไปผมน่าจะผ่านไอ อันนี้ไปได้นะผมจำได้ว่าตอนที่เล่นภาคครั้งแรกอะรู้สึกมันเร็วมากนะผมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันช้ากว่าเดิมนะผมแต่ตาผมปรับน่าจะปรับจนกระทั่งมันคุม game นี้ได้นะอีกนะผมมือด้วยก็คุมได้เหมือนกันนะผม โอเค work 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 นั่นแหละ ก็ ว่าจะอาจจะหลังจากนี้ถ้าเกิดไม่มี game เนี่ยจะเอามาไลฟ์นะผมสำหรับเกม Phoenix Wright ภาค 3 ด้วยนะผมมาประชันกันดีกว่านะผม อ่ะโอเคโอเคโอเคมา ไง ผมมือแบบนะผมดัน บอลคามาไปสุดฝั่งซ้ายได้นั่นเองนะผม มา ตึบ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 นะ perfect ครับผมตึบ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  perfect ครับผมไม่หลุดแล้ว สองเพลงแรกผ่านไปอย่างง่ายดายเพลงที่3มาเลยครับ Von Karma ต้องไปเพิ่งเห็น objection แน่นอนเมื่อกี้ตอนไอ้ reset go ไปเป็น objection ตอนท้ายเลยนะผม โอเคเข้ามาจังหวะกำลังมันๆนะผมโอ้เร็วเร็วเร็ว เอาไง โอ้โอเคยากอยู่นะยากอยู่นะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ผมโอเคไม่ชินกับความเร็วขนาดนี้นะผม โอ้ย โอเคอันนี้ง่ายอยู่ โอ้พลาดพลาดพลาดต้องห้ามกดเกินนะแบบเราพลาดไปแล้วผมปล่อยผ่านนะผมอย่ากดซ้ำทีนึงมันจะพลาด2ต่อนะผมด้วย โอ้เร็วเลยวะโคตรโหดเลย โอเค โอเคกลับมาได้กลับมาได้กลับได้โอเคได้ได้ โอ้ยเละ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 อยู่ โอเคโอเค คือผมพยายามปล่อยผ่านนะบางอันแล้วนะผมไม่ให้มันมากเกินไป โอเคได้อยู่ ยากจริงแหละ original ยากจริงนะผม โอเค อุ้ยพลาดเยอะว่ะ โอเคโอเคโอเคพยายามปล่อยผ่านอันที่แบบยากเกินนะผม โอเคได้ถึงแม้จะไม่ดันสุดนะผมแต่ผมผ่าน hard ได้นะกันนะผมภูมิใจ โอเคต่อไปอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> นี่ใครเนี่ย นี่ใครวะเดี๋ยวนะผมจำหน้าไม่ได้วะ โอเคใครวะน่ะ มันคุ้นนะรู้สึกคุ้นๆมันหัวตัวละครหรือว่า แนวทางเสื้อผ้านิดนึงแต่ว่า ดูไม่ออกว่ะว่าใคร ใครวะมายาเหรอ ใช่ปะวะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวละครที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่ก็เนื่องจากหน้ามันกาวไปเลยดูไม่ออกแน่นอนโอ้เดี๋ยว โอ้แต่ดูตัวละครที่ผ่านแล้วอย่าละอย่าละ โหเพลงนี้มันเร็วด้วยอ่ะ ผมว่าผมแพ้ week 2 hard นะผมด้วย ที่ผมเจอมาคือ week 2โคตรยากเลย โอ้ my god โอเครอดอยู่รอดอยู่ แต่ยาก โอเค ถ้าเกิดความเร็วนี้ได้อยู่โอเค พอยื้อได้อยู่ โอ้ my god จะตายแล้ว อีตรงนี้แล้วผมว่าไม่น่ารอดนะเพลงบ้านนี้ ผมขอโอเคผมขอละไอ้ week 2ไปก่อนแล้วกันนะผมรู้สึก week 2เป็น week ที่ผมมันจะแพ้แน่ๆที่ผมเล่นตั้งแต่แรกๆมาข้าม week 3เลยแล้วกันนะโอเคตัวนี้ผมจำได้จากไอ้ปกภาค3นะผมตัวละครมีในหลายภาคได้ผสมกันแน่นผมนี่ทนายในภาค3ใช่ไหม โอเค <laughs> ด่านนี้รู้สึกว่าเอาจริงตัวฝั่งซ้ายคือตัวอัยการฝั่งตรงข้ามของภาค3นะผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะ เป็นจิบีแทนเพราะว่ามันจากปิโกะไง <laughs> ของอันปิทั่วไปมันเป็นปิโกะมันเลยเอาตัวโคงละนั้นมา มันเลยไม่เข้าตัวละครเท่าไหร่ผมว่าตัวละครน่าจะดุนะเถื่อนๆเลยนะผมกว่านะผมทั่วไปแล้วเห็นนั่นปะเห็นไมค์เวิร์ดผมปิวด้วยนะแก้วผมปิวสวยสวยงาม โอเคได้แหละได้แหละไว้ ไม่เร็วและมั่วเท่า stage 2นะผม hard ได้หมด คิ <laughs> ดว่านะ แต่นี่แค่เพลงแรกนะโอเค แต่มันไม่เร็วเท่าไหร่มันแค่ มาถี่กับหลายท่าทางนี่นะผม โอเค อาจจะไม่ดันสุดเพราะว่ามัน <laughs> เผื่อว่าไอ้อันนี้มันยากกว่า mod แหละหลายๆอันนะผมมาเลยว่า ยังต้อง พัฒนากว่านี้อีกเยอะเลยนะผม โอเค เพลง2แล้ว เริ่มเร็วนิดนึงแต่จังหวะดูน่าจะพอคุมได้อยู่ โอเค คุมได้ โอเคได้อยู่นะ นั่งมองมาเอ็ดเวิร์ดเขย่าหัวคอไปเรื่อยๆนะตอนนี้ ประเด็นคือเขาไม่ยิ้มด้วยนะผมเขาไม่ยิ้มด้วยไม่เหมือน girlfriend ที่ยิ้มให้เราตลอดเวลานี่คือแบบเขาทำหน้าเคร่งเครียดนะผม <laughs> หน้าว่า แล้วไงใครแคร์ปากไม่ตรงกับใจแน่นผมหน้าตรงกับใจจริงใจบอกว่าไว้ฟังแล้วเพราะเหลือเกินพี่หนึ่งได้แล้วร้องเพราะ <laughs> อะไรอย่างนี้ โอเค โอ้ my god อยากมองหน้าแต่ว่ามันไม่ได้จริงเพราะมันมองว่ามันจะเจ๊ง <laughs> ผมอยากมองหน้าเอ็ดเวิร์ดเจ๊ง เจ๊งมาก โอเคอู้ยังรอดอยู่ อู้โคตรยาก hard นี่มัน hard จริงๆเลย เกินยาวได้โอเคเร็วกว่าเดิมมาเนี่ย หูจังหวะโหดกว่าเดิมนิดนึงด้วยเนี่ย แย่แล้ว โอเค แต่นี้ผมว่าง่ายสุดนั้นเอ็มดาเขาเรียกอะไรตอนเริ่มอ่ะจะไม่ยากนะผมต้องเก็บตอนเริ่มให้ได้ถ้าทำได้เพราะตอนหลังจะพลาดเยอะ โอ้ my god โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ซ้ายอยู่ ผมปิวอีกแล้ว โอเค ลากเยอะดีลากเยอะดีลากเยอะดี ลากเยอะดีโอเคโอเคซ้ายแล้วครับผมนั่นแหละ แจมครับแจม นั่นแหละลากยาวเยอะดีดีดี perfect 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 โอ้เดี๋ยวพัดโอเคพัดตอนท้ายได้สุดขวาเอ้ยสุดซ้ายเป็นไงสุดซ้ายผมรอดฮัทของเซตปิโก โกดดนะผมโอเคเอาว่าเราเคลียร์ผ่าน week 3กับ week 1เรียบร้อยนะ2 week เรียบร้อยนะผมต่อไป week 4ก็คือโอเคเป็นฟรานซิสโกวอนคาม่านะผมฟรานซิสกาวอนคาม่าลูกสาวมาแก้แค้นให้แล้วนะผมตอนนี้คือซึ่งอุ้ยข้างหลังมายาเฟ่นี่ว่ะ เอามีเต้นโอ้ background ก็เปลี่ยนใหม่ครับผม มายามาเต้นเอาฮาให้กำลังใจ Phoenix Wright ฝั่งทนายความนะผมส่วนฝั่งอัยการก็คือดุดันด้วยพลังของการเรียกว่านะแต่นะผมกดพลาดรัวๆเลยนะ แต่นี่ก็แค่เพลงแรกนะเนี่ยโอเคแต่มีข้อดีคือมีเนี่ย ผมต้องการอย่างเงี้ยเยอะๆนะผมยาวเยอะๆนะผมดึงได้ ยืดได้ ยืดได้โอ้แต่กดลงพัดรัวๆรัวๆเนี่ยกดไม่ค่อยติดเลย ได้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  เละเทะตรงนี้จริง <laughs> ตรงไหนที่รัวเยอะเละมากเลยนะผม อันเดียวปุ่มรัวๆ โอเคนี่ได้อยู่นี่ได้อยู่อันนี้ง่ายอยู่โอเคเพลงแรกผ่านเป็นไง <laughs> ผมไม่วิเคราะห์ตัวละครนี้นะตัวละครนี่คือสังเกตดูดิตาขาวไม่มีตาดำด้วยนะผมตอนนี้ ตรงข้ามกับเราเลยตาแบบมองเนี่ยไม่มองเลยซ้ำนะตอนนี้แบบจิกมาก มาเพลงที่สอง ตั้งใจ โอเค ใจเย็นๆ โอ้โหเยอะจังวะ โอเคแต่ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก มั้งไม่น่ายากโอเคดันสุดซ้ายอยู่นะผมไม่สุดแหละแต่ว่าดันอยู่ ได้อยู่ โอเค ลากยาวอย่างนี้ดีๆเยอะๆๆๆลากยาวมาเยอะๆลากยาวมาให้เยอะๆ โอ้ย ใจเย็นๆ โอ้โหเยอะจังวะ หวังพึ่งกันลากยาวเนี่ย อันอื่นนี่อาจจะเละได้ทุกเมื่อนะผม ลากไปเรื่อยๆ โอ้ยเดี๋ยวจะรวยแล้วรวย ตายละอาจจะตายแน่เลย ไม่นะ โอเคลากยาวขอบคุณลากยาวมาเยอะๆโอเคลากยาวลากยาว โอ้ my god ลากยาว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 ขอยาวยาวเยอะๆยาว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 นั่นแหละดีดีดียาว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 ลองยาวเยอะๆนั่นแหละ นั่นแหละดีกลับมาแล้วกลับมาแล้วเกือบตาย เกือบตายแต่ลากยาวเยอะมากโอเค สุดครับผม โลกช่วยโลกไว้ได้เพราะพลังลากยาวนะผม ไม่งั้นแพ้ไปแล้ว ที่สุดหลอดขวานะจนกระทั่งมันแบบมีลากยาวไปซ้ายได้เลย โอ้ มาเพลงท้ายนะผม เอาแล้ว ดุแล้ว โอ้โห ดุไปปะวะ แต่มีลากยาวปะใช่ขอลากยาวกลับมา งั้นแหละ เชียร์แล้วโอ้โหเกือบตาย ผมว่าผมแพ้ว่ะ นั่นไง ถึงตรงนี้แล้วอ่ะ โอเคมันเร็วไปนะผมว่าผมขอพักก่อนดีกว่าตรงนี้ ดูแล้วคิดว่าเต็มไม่น่าไหวนะผมเลยว่าจะข้ามไปที่เหลือเอาเท่าที่ได้กันนะผมดูแล้วมันยากจริงอ่ะไปวีค5นะผม โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดา มีตัวละครโอ้เยอะเลยมีดิกัมชูมีเมียเฟ่มี ข้างหลังแม่กาวมีตัวประกอบที่น่าคุ้นเยอะใน game Phoenix Wright นะผมแล้วก็ดูสายตาของไมค์ว่าตาโปนแบบอีอย่างวะเนี่ยไอ้ดูอะไรกันแน่ โอเคเป็นตัวละครจากทุกภาคของว่าเนาะมีแรลลี่บัตด้วยโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ผมจะเละ <laughs> ผมมัวแต่ดูตัวละครว่ะ มันใครอะใครเนี่ยมันน่าจะเป็นมังคามาป่ะไอ้ไก่คนนึงไม่รู้ใครนะผมผู้ชายวะ โอ้ my god ต้องหวังว่าจะไม่มีจังหวะเมื่อกี้เยอะๆแล้วก็โอเคพวกนี้ง่ายอยู่นะ โอ้โหพี่ปอด้วย พี่ปอก็มีเอ็นซ้ายขวาซ้ายขวาผมเกลียดมากเลยอะ โอ้กลับมากันแล้วโอ้ my god ไม่นะไม่นะ โอเค ดันไปทางซ้าย <laughs> ทุเรศมาก มันลองไอ้จังหวะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบ่อยจังไปมั้ย โอเคไม่มีแล้วไม่มีแล้ว โอเค ไม่นะโอ้เชี่ยแล้ว ตายตายไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ได้จริง มันร้องแบบ ถ้าคีย์มันไม่ได้ผมไม่ได้ โอเคนี้ผมจะมาดู Winter Horror ข้ามมาพอผมจะอยากรู้ว่าเป็นไง ก็พอผมสู้เองไม่ได้ที่จะมาผ่านตรงนั้นโอเค อะ เป็นตัวนี่เหรอ <laughs> ตัวจากภาคแรก ดาวท้ายนะผมตัวตุ๊กตามัดคอตตำรวจโอ้โห เรา โอ้ บรรยากาศใช้ได้เลย โอเค อันนี้ hard ไหม hard ไหนนะ ไม่ hard มันง่ายกว่าหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้บรรยากาศมันน่าสนใจอยู่นะ ดูหน้ามาเลยตกใจแบบหนักมากกับ อีอย่างวันนั้นน่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวจุงกระเบย เอ๊ะแต่ทำไม hard มันดูง่ายกว่า ด่านเมื่อกี้วะ วาย ใช่ไหม hard ดูง่ายกว่า ด่านแรกๆของมันนี่ hard เลย hard แหละ รัวแต่ว่ามันยังง่ายอยู่เนอะ สุดมันความยากไม่เท่ากันนะผมมันแล้วแต่ เหมือนผมแพ้บางอย่างก็จะแพ้รัวนะผมว่างั้นนะอันไหนชนะก็ชนะได้อยู่ดี ไม่เกี่ยวกับลำดับเพลงว่าเพลงหลังจะยากกว่าเนาะโอเคโอเค งั้นผมไม่ไหวจริงผมอาจจะ skip ด่านบางอันเพื่อที่จะมาดูไอ้พวกเพลงนี้กันนะผมเพลงหลังๆเนี่ยมัน <laughs> ง่ายกว่าเพลงที่ผ่านมาบางเพลงเลยนะผมง่ายกว่าจริงๆ โอเค ดึงสุดซ้ายง่ายเลย เนี่ยดันสุดซ้ายง่ายมากแล้วจังหวะมันง่ายจังวะ โอเคถ้าเราไม่มี free play คงไม่รู้นะว่ามันง่ายขนาดนี้ <laughs> มา โอเคอาจจะพลาดบ้างไปเลยแต่ก็คือยังอยู่ฝั่งซ้ายนะผมอยู่ดี ความง่ายดับอยู่ฝั่งซ้ายอะกันนะ โอเคตกใจตลอดเวลาไกข้างหน้าที่เราเห็นมาเอ็ดเวิร์ดเขาบอกว่ามันบ้าแล้วเพลงตรงนี้เซตที่สี่เซต week 5เนี่ย โอเคผ่านห้าไอ้บ้านนี่เฉยเลย ผ่านห้าไอ้นี่เฉยเลยงงมาก อ่ะข้ามมาสุดท้ายนะผมปวดหัว <laughs> เจอเพลงแปลกๆอันนี้ใครเนี่ย ใครกว่าเนี่ย <laughs> แล้วบทเดิมว่ะโอเคแต่อ๋อเป็นวัยรุ่นนะไอ้ Phoenix Wright วัยรุ่นแล้วก็ แบบเป็น ไอ้เก่าข้างหลังนี่ตัวละครก็แบบใครวะเนี่ย How can you simp for this man อะนะ <laughs> simp this man ผมเดี๋ยวผมจะดูอ่านข้างหลังผมไม่ได้ดูจังหวะได้ผม simp this man คือเหมือนกำลังแย่งจีบไมล์เนาะโอเคคนที่ร้องแข่งกับเราก็เลยถึงบอกว่าเป็น simp ไง <laughs> simp this man ทุเรศมาก โอเค <sighs> ให้มันผ่านไปเถอะครับผมว่า ผมปวดหัวโอ้โหยากชิบเป่งเลย ผมไม่ได้แล้ว <laughs> ผมเคยมั่นใจที่ผ่านมาผมไม่มั่นใจแล้วแต่ที่ผม เจอ hard ของจริงอยู่ดีมันก็ hard จริงๆครับ <laughs> ไม่ปราณีเราเหมือนที่เคยเป็นเลย แต่ตอนนี้นะมันก็ดันไปทางฝั่งซ้ายได้ดีกว่าไอ้จังหวะด่านสองด่านที่ผ่านมานะผม <laughs> week 4กับ week อะไร5แต่ไม่แน่มันจะมี wave ต่อไปดีโอ้โหแต่มัน ยากอะเดีย โอ้ my god แต่ข้อดีของด่านนี้เหมือนจะว่ามันจะลดไม่เยอะนะผมคิดว่านะ มั้งนะ โอ้โหแต่รัวจริง รัวจังวะคุณขาเบาๆดิ โอเคแต่วันนี้เขาทุ่มเทมากเนอะในการทำทุกอย่างไงทำทุกอันเป็นแบบไอ้ทั้ง week เป็น skin ตัวละครนะผม โอ้เกือบตาย อ่ะเวอร์ชันน่ากลัวให้ดูหน่อยสินี่ มันคือตัวละครเดิมใส่วิกนะ มันผมใครวะ ผมไอ้ทรงเหลืองๆนี่ของใครคุ้นแต่นึกไม่ออกอีกแล้วเนี่ย โอเค มาไอ้ตัวเพลงพี่หนึ่งไลฟ์ปะเนี่ย โอ้ใช่ว่าน่าใช่ไม่ใช่จังหวะเดิมที่เราเคยได้ยินนะของอันนี้ด้วย ดูขวาบนแล้วฟังจะช่วยได้นะผมนี่จริงจัง ก่อนอื่นเพราะผมรู้สึกว่านี้ผ่านได้ มันแค่เยอะ เพลงมันแบบ เยอะชิบหายเลยอะไรไม่รู้เยอะๆเลย <laughs> ยอมแล้ว ผมเล่นด่านนี้มาเกิน20 รอบแน่ๆนะผมพยายามอยู่ คนเดียว <laughs> อัดไปก็เจ๊งเจ๊งไฟรัวๆนะผม ยอมก็ได้ผมจะไม่ฝืนกับสู้กับด่านบ้าพวกนี้แล้ว เอาข้าวสุดท้ายหน่อยเหมือนตอนที่เราเล่น Winter Horrorland นะผมคิดว่าน่าจะมาข้ามมา hard เผื่อเจอ hard แล้วก็ดูด่านว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในเซตนี้แล้วกันนะผมด่านทอน โอเคอุ้ยเริ่มเร็วด้วย <laughs> มา เพลงสุดท้ายนะผมดูความยากสิ โอเค อันนี้จะพอเริ่มมันเลยดูยังดูง่ายอยู่โอเคยังประคองได้อยู่โดนหน้าตาตัวละครทางซ้ายเหมือนหน้าตาคล้ายๆหน้าตาผีเหมือนไอ้นั่นนะแลลี่บัต <laughs> ไม่เหมือนเดิมไม่ใช่ผีตัวเดิมนะผีหน้าตาเปลี่ยนไปนะโอเคแต่ มีจังหวะง่ายอยู่นะโอเคดังสุดท้ายแน่นอนแต่อาจจะมียากกว่านี้นะผมว่า เดี๋ยวต้องมียากเนี่ยยากแหละมันเร็วแล้วเร็วมันเร็วกว่าที่จังหวะที่ผมเร็วกว่านิดนึงอะกว่าเดิมที่ผม ทำได้เหมือนจะทำไม่ได้เลยนะผมเมื่อกี้เนี่ย มันโหมันเนี่ยมันรัวเกินไปโอเค ยากจริงอันนี้ยากจริงนะผมยอมโอเคครับผม เอาว่า hard ผมก็ยังฝ่าไปไม่ได้ทุกอันเลยนะ <laughs> เอาแค่คราวพอแล้วกันขอโทษที่ผมอาจจะ <laughs> มาท้าทายพวกนี้แล้วผมทำไม่ได้นะผม เอาอันนี้เป้าหมายคือแค่มาดูแบบ Phoenix Wright มีฉากอะไรใหม่ๆบ้างนะกันผมก็ได้ดูทั่วๆนะผมแล้วกัน <laughs> นะโอเคนี่ก็เป็น Friday Night Defending นั่นเองนะครับผม mod ที่เปลี่ยนกราฟิกแล้วก็เพลงบางเพลงอาจจะเป็นจังหวะบ้างนะผมก็ลองมาฟังมาลองเล่นกันดูได้นะผมลิงก์ใต้คลิปนี้ลองโหลดนะผมเป็นตัวทั้งหมดนั่นเองนะผมที่เล่นได้ทั้ง week เลยแต่ต้องมาทับตัวไฟล์เก่าของเกมนั่นเองนะผม นะโอเคจะไปคราวหน้ากันในคุณได้ใหม่ในโอกาสหน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย